สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้จะมารีวิวไม้ประดับ ที่ปลูกขยายพันธุ์ ประมาณ 3-4 เดือน ที่อยู่บ้านเราเมืองไทยนะคะก่อนที่จะมาเที่ยวออสเตรเลียเนาะ คลิปนี้พาไปชม ความงามของฟิโลเดนดรอนเบอร์กิ้น 4 เดือนค่ะ ประมาณ 4 เดือนหลังจากที่ ผ่ากอ แยกไปปลูก กระถางใหม่ ไปชมความงามของเขาค่ะ ฟิโลเดนดรอนเบอร์กิ้นตอนที่ได้มาใหม่ๆ แยกปลูกในกระถาง ประมาณ 4 เดือนผ่านมานะคะ ตอนได้มา ในกระถางนั้นจะมี3กอ ก็ทำคลิปไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ รุ่นนี้ก็แยกกอโดยใช้วิธีผ่ากอ ใช้มีดผ่าแยกกอแต่ละกอออกมา ก็ได้3ต้นแล้วก็ปลูกแยกลงในกระถางวัสดุปลูกก็ เป็นกากมะพร้าวสับ ผสมดิน ปลูกผสมดินที่ขายตาม ร้านขายต้นไม้นะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยคอก กับ ปุ๋ยที่ผสมเองที่มีส่วนผสมของไข่ ที่รุ่นนี้ใช้ เป็นปุ๋ยสูตรเร่งด่วนคือผสมแล้วก็ใช้ได้เลยรดน้ำต้นไม้ได้เลย ตอนแยกปลูกก็ทำคลิปแล้วก็ มีรูปภาพแต่ว่าค้นหาแล้วก็ ลบออกไปในแกลเลอรี่หมดแล้วค่ะเพื่อนๆคะ เนื่องจากว่าทำคลิปเยอะเนาะ คลิปเก่ารูปเก่า บางครั้งก็ลบไปหมดเลยค่ะ เพราะต้องบันทึกคลิปใหม่ แล้วต้องทำหลายๆคลิปมีเวลาก็ค่อยมาตัดต่อ ก็จำเป็นต้องลบ รูปภาพเก่าออกไป คลิปนี้สังเกตว่า ใบแรกๆของเบอร์กิ้นจะห่อใบเล็กห่อ คือใบเดิมของเขานะคะเพื่อนๆคะตอนที่ได้มาใบยังห่ออยู่นะคะ เป็นปัญหาของ ท่านที่เลี้ยงเบอร์กิ้นจะพบปัญหาเรื่องใบห่อซึ่งรุ่นนี้ก็ไม่รู้สาเหตุแต่ว่า หลังจากที่แยกปลูก แล้วก็ ตอนปลูกก็ให้ตอนแยกปลูกใหม่นะคะ ให้ปุ๋ยสูตรเสมอปุ๋ยละลายช้าด้วยนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปหลังจากนั้นก็ให้เป็นปุ๋ยคอก แล้วก็ ปุ๋ยที่มี ผสมเองที่มีส่วนผสมของไข่เปลือกไข่ไข่สด ถ้ามีนมสดรุ่นนี้ก็จะใส่ไปด้วยแล้วก็ผงชูรสเครื่องดื่มบำรุงกำลังแล้วก็ยาคู น้ำซาวข้าว ปริมาณก็ กะกะเอาสังเกตนะคะเพื่อนๆคะใบแรกๆเขายังห่ออยู่นะคะ แต่ว่าใบที่ขึ้นใหม่ ใบใหญ่ อันนี้น้องทำคลิปส่งมาให้นะคะรุ่นนี้ยังอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ เสียงจะแหบๆช่วงนี้ อากาศเย็นมากอากาศเปลี่ยนทุกวัน ใบใหญ่กว่าใบเดิมมากนะคะเพื่อนๆคะถ้าซูมนี่จะเห็นขนาดความแตกต่างเลยนะคะ แล้วก็ความมหัศจรรย์ของพันไม้เนาะ จะมีด่างเขียวคือเขียวเข้มเขียวสด ใบสุดท้ายใบยอดที่เขาขึ้นนะคะ กำลังลุ้นว่ากล้องจะซูมให้เห็นชัดๆ เนี่ยค่ะใบสุดท้ายของเขาสวยงามมากเป็นความงามในความงามมหัศจรรย์ของพันไม้ ฟิโลเดนดอนมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะเบอร์กิ้นเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ ใบลายสวย ใบหนา ความโดดเด่นของใบก็เป็นรูปหัวใจนะคะ ลายใบเขาสวย ถ้าเลี้ยงให้ต้นใหญ่ๆเบอร์กิ้นฟิโลเดนดอนเบอร์กิ้นเป็นไม้กึ่งเลื้อย ความงามของเขานะคะเบอร์กิ้นก็กว่าจะโตกว่าจะ เป็นต้นพันธุ์เลื้อยได้ก็ใช้เวลานานนะคะ อันนี้น่าจะ เลี้ยงแบบกอใหญ่ๆได้ดูนะคะความใบใหญ่ของเขา แล้วก็ช่วงที่ Lunee มาอยู่ออสเตรเลียก็น้องก็ รดน้ำ อาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งต้นไม้ก็อยู่ได้นะคะแต่ว่าตอนที่เขาไปรดเขาก็รดให้ชุ่มเลยเขาบอกอย่างนี้ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่ว่าเห็นต้นไม้งามอย่างนี้ชื่นใจเลยนะคะเพื่อนๆค่ะรีบนำมาแบ่งปันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะทยอยรีวิวต้นไม้ที่ปลูกขยายพันธุ์เอาไว้ที่บ้านเรานะคะ ว่าเขาเติบโตงอกงามไปถึงไหนบางอย่างก็ ที่ปลูกใหม่ก็ตายนะคะ แต่ว่าที่ดูแลแล้วเขาตั้งตัวได้ก็รอดทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คือต้นไม้ที่ปลูกใหม่เขาต้องการการดูแลเอาใจใส่พอเขา แทงรากสามารถ เลี้ยงชอนชัยหาอาหารเลี้ยงลำต้นของเขาได้ ได้รับน้ำพอประมาณก็เขาก็อยู่ได้นะคะเขาปรับตัวอยู่ได้ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจเลยนะคะ กระถางนี้อยู่ใต้ชายคาแล้วก็มีอีก2กระถางที่อยู่ข้างนอกแต่ว่าอยู่ในร่มลำไรอีกต้นหนึ่งอยู่ ใต้ต้นส้มโอทับทิมสยามใบก็กลางสวยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆคะใบไม่ห่อเลยนะคะ3กระถางไม่มีใบห่อเลย รุ่นนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ปัญหาที่เห็นเพื่อนๆคุยกันเนาะว่าเลี้ยงเบอร์กิ้นแล้วใบห่อทำยังไง ตอนได้มาใหม่ๆเบอร์กิ้นก็ใบห่อ แต่ว่า พอแยกปลูกใส่กระถางใหม่ก็ ไม่ค่อยรดน้ำแล้วให้ปุ๋ยแบบที่เล่าให้ฟังก็ใบกลางสวยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็แชร์ประสบการณ์กันนะคะ คนรักต้นไม้ ชอบแต่งบ้านจัดสวนมีความสุขที่ได้แบ่งปันค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นต้นไม้เจริญงอกงามพัฒนาการไปในทางที่ดีมีความสุขนะคะ อันนี้ใส่เสียงบรรยายไปก็ยิ้มมีความสุขค่ะ แบ่งปันความสุขกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แค่ได้รดน้ำอาทิตย์เพียงละครั้งสองครั้ง ยังงามได้ขนาดนี้นะคะเบอร์กิ้นกอใหญ่ๆนี่อย่างสวยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ผ่านไป 2-3 เดือนก็จะ เอามารีวิวพัฒนาการอีกครั้งนะคะ เลี้ยงต้นไม้กว่าที่เขาจะแตกกอเป็นทรงพุ่มใหญ่ใช้เวลาเป็นปีเลยนะคะ ได้ลุ้นกันยาวๆค่ะ สำหรับคลิปนี้รีวิวฟิโลเดนดอนเบอร์กิ้นผ่านมา 4 เดือนหลังจากที่แยกกอ ปลูกลงกระถางใหม่ ก็ได้ใบใหม่มาสวยๆลายด่างสวยแปลกๆตาก็ งามเด่นค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มีคอมเมนต์ มีความคิดเห็นอะไรเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ค่ะ